สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง วินัยต่อการรักษาศีล
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน สำหรับวันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องของวินัยต่อการรักษาศีล คำว่าวินัยกับคำว่าศีลนี้เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แต่ถ้าว่ากันแล้วนี่วินัยนั้นจะเป็นกรอบที่กว้างกว่านะ ส่วนศีลนั้นก็จะมี กรอบที่อยู่ในวินัย เพราะนั้นก่อนที่เราจะไปคุยถึงสองเรื่องนี้เนี่ยซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถพูดรวมๆกันไปได้เนี่ย ก่อนอื่น เราก็มาทวนเรื่องของวินัยกันสักนิดหนึ่ง ว่าวินัยนี้ก็คือระเบียบกฎเกณฑ์เป็นข้อบังคับ ที่มีไว้ควบคุมความประพฤติทางกายหรือทางวาจาของเราให้เรียบร้อยดีงามเป็นแบบแผนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อที่ ผู้คนหรือบุคคลที่อยู่ร่วมกันจะได้อยู่ด้วยกันอย่างสุขสบาย แล้วก็ไม่กระทบกระทั่งซึ่งกันและกันจนเกินไป วินัยนั้นเขาก็แบ่งออกมาเป็นสองอย่าง คือวินัยที่มีในทางโลก เช่นกฎหมายบ้านเมืองขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชุมชนอย่างนี้เป็นต้นนั่นจัดเป็นวินัยทางโลกควบคุมพฤติกรรมของคนในทางโลก แต่วินัยอีกอย่างหนึ่งก็คือวินัยในทางธรรม ซึ่งวินัยในทางธรรมตรงนี้แหละ ก็จะเป็นเบื้องต้น เป็นเบื้องต้นนำไปสู่ศีลนะนำไปสู่ศีล เช่นถ้าเป็นของพระก็ได้แก่ปาติโมกข์อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าปาริสุทธิศีลอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้น ในทางพระเองเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติวินัยเอาไว้ ที่เรียกว่าปาติโมกข์มีเอาไว้เพื่อ เป็นบทฝึกหัดขัดเกลานิสัยของพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายให้มีความประพฤติที่ดีงาม เพราะฉะนั้นวินัยจึงเป็นกรอบ เป็นข้อบังคับเป็นระเบียบที่ถูกตั้งขึ้นมา ส่วนศีลนั้นถ้าว่าโดยความหมายแปลว่า ความปกติ ศีลคือความปกติเพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้าเมื่อไหร่เราจะมีวินัยในเรื่องของศีล เมื่อนั้นก็คือเราก็จะต้องพยายามควบคุม มีระเบียบมีกฎเกณฑ์ที่มาบังคับตัวของเราเองให้ยังคงรักษาความเป็นปกติเอาไว้ได้ นะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ในส่วนของวินัยนี้จึงเป็นพื้นฐานที่ทำให้ศีลมีความสมบูรณ์ขึ้นมา แต่ทีนี้ในแง่ของพวกเราที่เป็นธรรมทายาทเราเป็นพระภิกษุ ก็ควรจะมาทำความเข้าใจเรื่องของวินัยกับศีลนี้ไปในทางเดียวกัน เราก็อาจจะมองว่า ทั้งสองเรื่องนี้สามารถพูดควบคู่กันไปได้ก่อนนะโดยที่ยังไม่ต้องไปแยกแยะอะไรมาก สิ่งที่อยากจะให้ธรรมทายาทได้ตระหนักก็คือว่า เวลาเราไปศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะพบว่าเออพอมาเป็นพระภิกษุแล้วพระพุทธเจ้าก็อยากให้เราศึกษาในไตรสิกขา ในไตรสิกขาตรงนั้นเนี่ยประการแรกพระองค์บอกว่าให้ศึกษาในอธิศีล ประการที่สองศึกษาในอธิจิตประการที่สามให้ศึกษาในอธิปัญญาวันนี้เราจะคุยกันแต่เฉพาะเรื่องของอธิศีล คำว่าอธิเนี่ยแปลว่ายิ่ง ศีลก็คือสิกขาบทไปด้วยเนี่ยในในวินัย เราก็จะหมายเอาความเอาว่าเรื่องของอธิศีลคือศีลอันยิ่ง คือข้อปฏิบัติอันยิ่ง หรือเป็นความสะอาดเนี่ยเพราะศีลคือความสะอาดคือความสะอาดอันยิ่ง ที่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปจะต้องศึกษา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาเราฟังแล้วเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจถึงคำว่า ศีลอันยิ่งนี้เป็นอย่างไร พระเดชพระคุณหลวงปู่นี่ท่านให้ความหมาย เรื่องของอธิศีลตรงนี้เอาไว้ได้อย่างชัดเจนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพูดในแง่ของการปฏิบัติธรรม ซึ่งทำให้เวลาเรามาทำความเข้าใจเรื่องของอธิศีลนี้เราจึงรู้เลยว่าเราจะศึกษาอธิศีลได้อย่างไร ท่านบอกเอาไว้ว่าอย่างไร ท่านบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยศีลเนี่ยมันมีอยู่สองแบบ ศีลแบบแรกก็คือศีลเบื้องต่ำ แบบที่สองก็คือศีลเบื้องสูง ศีลเบื้องต่ำคืออะไรศีลเบื้องต่ำก็คือพวกศีลห้าอย่างนี้เป็นต้น ศีลเบื้องสูงล่ะ ท่านบอกว่าศีลเบื้องสูงนี่แหละหมายเอาปาติโมกข์ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราศึกษาเรามีความสำรวมระวังในพระปาติโมกข์เท่ากับว่าเรากำลังศึกษาอยู่ในศีลเบื้องสูง แต่ไม่ใช่อธิศีล เอ๊ะแล้วอธิศีลนี่คืออะไร ท่านบอกว่าอธิศีลนี้ต้องเป็นศีลที่เกิดจากการเห็น เห็นโดยอะไร เห็นโดยการปฏิบัติธรรม มีใจหยุดใจนิ่งแล้วเข้าไปถึงดวงศีลที่อยู่ภายใน ท่านบอกว่านั่นแหละเรียกว่าอธิศีลคือศีลอันยิ่ง มันยิ่งกว่าศีลเบื้องสูง แต่ว่าการจะไปเข้าถึงอธิศีลได้ก็จะต้องอาศัย ศีลที่เป็นศีลเบื้องสูงนี่แหละเป็นตัวนำไป เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพวกเราได้ระมัดระวังสำรวมในพระปาติโมกข์เนี่ยซึ่งเป็นวินัยด้วยเป็นศีลของพระภิกษุสงฆ์ด้วย ก็จะทำให้เราไปเข้าถึงศีลที่อยู่ภายในตัวของเราคืออธิศีลได้ เพราะฉะนั้นอธิศีลตรงนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกว่าเป็นศีลเห็น เป็นศีลที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมเมื่อไปเข้าถึงแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าเวลาเราทำความชั่วช้าอะไรก็ตามหรือทำความไม่ดีอะไรก็ตาม ดวงศีลมันจะหม่นจะหมองเนี่ยเราก็จะรู้เลย หรือทำความดี ศีลก็จะสะอาดผ่องใสเราก็เห็นเลย เพราะฉะนั้นศีลเห็นจึงเป็นศีลที่เราเองสามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเอง ว่าตัวของเรานั้นมีความสะอาดบริสุทธิ์มากน้อยเพียงใด ตรงข้าม กับศีลที่ยังอยู่ในระดับของวินัย คือในระดับของการที่ยังจะต้องมีกฎเกณฑ์ระเบียบบังคับอยู่ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม แน่ละพระภิกษุสงฆ์เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็จะต้องหาทาง ฝึกฝนอบรมตนเองจนกระทั่งเราไปเข้าถึงดวงศีลภายในให้ได้ นั่นเป็นเป้าหมายแรกของเรา แต่การจะไปถึงตรงนั้นได้อย่างไรเสีย ก็จะต้องฝึกฝน ด้วยเรื่องของวินัย หรือเรื่องของปาติโมกข์เนี่ยเป็นพื้นฐานก่อน ทีนี้เพื่ออยากจะให้ธรรมทายาททั้งหลายได้มีความเข้าใจที่ตรงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของความรู้เชิงปริยัติกับความรู้ในเชิงปฏิบัติที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกมาสอนมา จึงอยากจะให้เราเห็นขั้นตอน ว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรารักษาวินัยเอาไว้ดี หรือรักษาปาติโมกข์ตรงนี้เอาไว้ได้ดีเนี่ยมันจะนำเราไปสู่การเข้าถึงศีลที่มีอยู่ในตัว ซึ่งแน่นอนเมื่อศีลในตัวเราบริสุทธิ์แล้วจิตของเราก็จะสะอาดบริสุทธิ์เป็นอธิจิตพอจิตสะอาดบริสุทธิ์เกิดความรู้ความเห็นกลายเป็นอธิปัญญาเมื่อได้อธิปัญญาแล้วก็อาศัยปัญญานั้นแหละไปค่อยๆกำจัดกิเลสที่อยู่ในตัวก็จะทำให้ เราสามารถที่จะกำจัดกิเลสและบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด ในทางปริยัติเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้พูดถึงขั้นตอนเนี่ยของการมีวินัยเนี่ย ซึ่งวินัยอย่างที่บอกไว้แล้วมันจะนำไปสู่ศีล ท่านบอกอย่างไรท่านบอกว่า วินัยนี้เนี่ยมีเอาไว้เพื่ออะไร ท่านบอกมีเอาไว้เพื่อให้ผู้ปฏิบัติเกิดความสำรวม เราลองนึกภาพตามถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีวินัย เคร่งครัดในสิกขาบททั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย พอเคร่งครัดอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะเกิดความระวัง ระวังตัว ระวังไม่ให้เราไปทำความผิดความพลาด คือพูดง่ายๆว่าอะไรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้ามเอาไว้เนี่ย เราก็จะพยายามระวังตัวไม่ไปทำตรงนั้น นี่เท่ากับว่าวินัยช่วยให้เราเกิดความสำรวม ความสำรวมมีประโยชน์อย่างไร ท่านบอกว่าเมื่อสำรวมแล้วก็ทำให้เราไม่เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ เหมือนคนที่ไม่ได้ทำผิดทำพลาดเนี่ยเวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยไปอยู่ในท่ามกลางสมาคมอะไรก็ตามมันจะรู้สึกองอาจ รู้สึกว่าเราสะอาดบริสุทธิ์ไม่เดือดเนื้อร้อนใจเลยไม่กลัวเลยว่าใครจะมาจับเราหรือมาหาว่าเราทำผิดทำพลาดอะไร เหมือนกับขโมยขโจรเนี่ย ไปทำความชั่วเขามาเนี่ย แม้ไปอยู่ในสมาคมไหนก็ตามมันจะระแวง มันจะมีความเดือดร้อนใจอยู่ตลอดเวลากลัวว่าเขาจะจับได้ เพราะฉะนั้นความสำรวมนี้แหละพระองค์ถึงบอกว่าทำให้เกิดความไม่เดือดร้อนใจมีความดีใจ พอไม่เดือดเนื้อร้อนใจแล้วท่านบอกว่าเออ พอเป็นอย่างนี้แล้วก็ทำให้เรานั้นเกิดความปลื้ม ปลื้มใจ ปลื้มว่าเรานั้นได้ทำความดีมาเวลานั่งคิดถึงศีลของตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกปลื้มรู้สึกชื่นชมตัวเอง พูดง่ายๆว่าเออเห็นตัวเองแล้วก็กราบตัวเองลง อย่างนี้เรียกว่าปลื้มใจ ปลื้มใจแล้วดีอย่างไร ท่านบอกพอปลื้มมากๆแล้วจะนำไปสู่ความปีติ ปีติแปลว่าอิ่มใจความปลื้มกับความอิ่มใจนี้แตกต่างกันนิดเดียว ตรงที่ว่าความปีติเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นความปลื้มที่ปลื้มมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นจนกระทั่งมันเอ่อล้นขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นความอิ่มใจ มันอิ่มเอมอยู่ในใจ เหมือนคล้ายๆกับแก้วน้ำ ที่เวลาเรารินน้ำลงไปพอแก้วมันค่อยๆเอ่อขึ้นมาเนี่ยมันกำลังจะล้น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 แล้วก็สุดท้ายหยดสุดท้ายนั่นเอาน้ำใส่ลงไปหยดสุดท้ายแล้วน้ำล้นออกมาจากแก้วนั่นแหละอิ่มใจ มันปลื้มซะจนมันอิ่มในใจ พออิ่มใจแล้วท่านบอกว่า ความอิ่มใจเนี่ยหรือความปีตินั้นจะทำให้ใจสงบ เออแปลกทีเดียว คนที่มีความอิ่มใจเนี่ยคือใจมันเต็มอิ่ม คนคนนั้นจะเกิดความสงบ ท่านใช้คำว่าปัสสัทธิ ความสงบนี้นำไปสู่ความสุข แน่นอนทุกคนเราแสวงหาความสงบ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสงบเนี่ยจิตมันก็ไม่พุ่งพล่านไปไหน ความสุขก็เข้ามา ความสุขเข้ามาพอความสุขเข้ามาแล้วท่านบอกว่า ความสุขนี่แหละจะทำให้เกิดสมาธิ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปสังเกตพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เวลาท่านให้พวกเรานั่งปฏิบัติธรรม ท่านถึงบอกว่าให้เรานั่งด้วยความสบาย เห็นไหมฮะความสบายนี่แหละเป็นต้นทางเลย เป็นต้นทางของความสุข ความสุขนี่แหละจะทำให้ใจมันตั้งมั่น เพราะสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นของใจ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามใครคนใดคนหนึ่งที่มีความสุข ซึ่งไม่ใช่ความสุขจากสิ่งภายนอกตัวแต่เป็นความสุขจากความอิ่มใจภายใน เมื่อนั้นใจมันก็จะไม่อยากออกไปนอกตัว เมื่อใจไม่อยากออกไปนอกตัวมันก็อยากอยู่นิ่งๆเมื่อใจอยากอยู่นิ่งๆมันก็จะหยุดอยู่ในฐานที่ตั้งของใจคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามมีความสุขเกิดขึ้นมา ใจจะเริ่มตั้งมั่นเป็นสมาธิ และพอเป็นสมาธิแล้วเกิดอะไร พระองค์บอกต่อไปว่าสมาธินี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะเป็นประโยชน์แก่การรู้เห็นตามความเป็นจริง หรือท่านใช้คำว่ายถาภูตญาณทัศนะเนี่ย ถ้าแปลภาษาง่ายๆคืออะไร ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสมาธิเมื่อนั้นจิตเราหยุดนิ่งเข้าไปสู่กายในกายภายใน จนกระทั่งไปถึงกายหนึ่งเนี่ยตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเคยสอนเอาไว้ ไปเข้าถึงกายที่เป็นโลกุตระเนี่ยเป็นกายนอกภพเป็นกายที่เป็นเนื้อเป็นหนังแท้จริงตัวตนที่แท้จริงของเราที่ท่านเรียกว่าธรรมกาย ในธรรมกายนั้นมีธรรมจักขุและญาณทัศนะซึ่ง ธรรมจักขุและญาณทัศนะของพระธรรมกายนี่แหละ จะเป็นเครื่องรู้เครื่องเห็นความเป็นจริง เพราะฉะนั้นในความหมายตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าพอสมาธิเกิดแล้วจะทำให้เกิดความรู้เห็นตามความเป็นจริงก็หมายความว่าเมื่อจิตหยุดแล้วเข้าไปถึงพระธรรมกายได้จะได้อาศัยพระธรรมกายไปรู้เห็นความเป็นจริงของชีวิต พอไปรู้เห็นแล้วดีอย่างไร พระองค์บอกว่าพอไปรู้เห็นอย่างนั้นก็จะเข้าใจชีวิตเลย พอเข้าใจแล้วก็รู้แล้วว่าอ๋อชีวิตของเรา มีเกิดมีดับ มันไม่มีอะไรคงแท้เที่ยงแท้ถาวรเมื่อเห็นอย่างนั้นก็เกิดความเบื่อหน่าย ที่เขาเรียกว่าวิราคะเออมันเบื่อหน่ายพอเบื่อหน่ายก็คลายจากความกำหนัดยินดีที่ท่านเรียกว่า คลายออกจากกำหนัด พอคลายความกำหนัดแล้วจิตก็จะหลุดพ้น ท่านเรียกว่าวิมุตติ พอจิตหลุดพ้นแล้วก็ยังรู้เลยคราวนี้ ว่าจิตของเรานั้นหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายแล้วที่ท่านเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ พอหลุดพ้นอย่างนี้ก็แน่นอนคนบุคคลเหล่านั้นก็มีพระนิพพานเนี่ยเป็นที่สุดเป็นที่ไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นเนี่ย เราเริ่มต้นจากเรื่องของวินัย เริ่มต้นจากกฎเกณฑ์ข้อบังคับทั้งหลาย ทำมากเข้ามากเข้านั้นก็จะทำให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติจิตใจเราจะสะอาดบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติเป็นศีล และก็นำเราไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือการบรรลุมรรคผลนิพพานตามขั้นตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้